สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ มาพบกับผมพ่วงซิ่ง รถพ่วงซิ่งหากินตามป่า อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพามาดูวิธี ถ่ายสินค้าครับพัดลม เนี่ยครับ ยกทีละกล่องครับ เพื่อจะไปใส่รถ ของฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ พามาดูกันครับ โอ้ ยาวขนาดเด้อพี่น้องเลย รถ ทางฝั่งลาวครับ เพิ่นมาถ่ายสินค้านะครับ จักยี่ห้อหยังครับ บ่ฮู้จัก บ่ต้องถามนะครับว่ารถยี่ห้อหยัง โอ้ เนี่ยผู้ใดอ่านออกก็อ่านเอาเด้อครับ แต่ยาวมากครับ 2 พ่วงต่อ 1 ตู้นะครับ 1 ตู้ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้รถไทยมา7พ่วงนะครับ มาส่งอันนี้บรรจุเสร็จแล้วครับ แต่รถฝั่งเพื่อนบ้านมาแค่ 5 ตู้นะครับ โอ้บรรยากาศ ครับ สายลุงครับ ฝนเพิ่งหยุดตกเลยพี่น้อง โอ้ฝนตก ครับบรรยากาศ เดี๋ยวพามาดูรถ ของฝั่งลาวกันบ้างนะครับ เหลืออีก2พ่วงครับ2พ่วงสุดท้ายนะครับ
โอ้ยวะ ถ้าใส่ลูกไม่
ครับ
หมดเบรกแล้ว ฮะ
สงสัยเบรกสิติดนะครับ เบรกติดบ่ครับ
ใช่มันบุคายอยู่นี่นะ
เบรกติดบ่
บอกไปซับใส่ลูกมึงไหม
เบรกติดแปลงเบรกแล้วก็ดังแน่
โอ้ รถฝั่งเพื่อนบ้านเกิดปัญหาแล้วครับเบรกติดครับเบรกติด
มึงพ้นเราบอกเบรกหางมา
ลองมึงเนาะ
มีช่องเบรกเหรอมีช่องเบรกเลย
แม่มึงพูดเบรกฮะ เบรกหางพูดหรอ
แต่ว่ารถคันนี้เรามีแต่เบรกเดียวเบรกหาง
ครับกำลังแก้ปัญหากันครับ สวยดีครับ ยี่ห้อหยังป๋ารถอันนี้
ฮะ
อันยี่ห้อหยังครับเนี่ย
ไหน
ฮุนไดมันบ่อันนั้นก็ฮุนไดบ่
นะเราโฮ โฮโบ
ฮูโวบ่
ตัวนั้นสลงเลย
ไอ้ฟังกันเฉินหลงโอ้ ฮูจักแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ ตามมาเบิ่งครับ รถฟังเพื่อนบ้านครับ นี่ครับ ฮุนไดครับ โอ้ ยังก็บุเพิ่นบอกอยู่บางหันครับจักซื้อว่าหยังบุรถคันนี้กะ ผมก็อ่านบ่ออกนะครับ แต่ว่าใหญ่แห้งครับ เบิ่งมือแล้วครับนี่ จับบ่ถึงครับ ใหญ่แห้งครับ สูงครับสูงรุ่นนี้สูงครับ น่าที่ ความสูงอาจจะประมาณ วอลโว่ 440 นะครับตัวนี้ นี่บรรจุเสร็จแล้วนะครับ พามาดูบรรยากาศครับโอ้ สวยงามสวยงาม ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ถ้ามีอะไรเย็นๆเนี่ย ลองลงคอคือสิมีแห้งนะพี่น้อง หน้างานก็จะประมาณนี้ครับของผมก็ จะเสร็จแล้วเด้อพี่น้องนี่เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ผมเสร็จก็ต่ออีกนะครับ ต่อพวกนี้ อ่ะคลิปหน้าว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สวัสดีครับ